เคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์แบบไม่เสียอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีแอป True Money นะครับนี่ครับ นี่แอปนี้เลยครับ เรากดเข้าไปครับ เราใส่รหัสอะไรธรรมดา ใส่ไปแล้ว พอดีเข้ามาแล้ว มันจะอยู่หน้าหลักอย่างนี้ใช่ไหมครับ น่าจะเป็น นี่ครับ ตรงเนี้ย ตรงเจ้าเหมียวล่ารางวัลตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือมาตรงนี้ครับ เนี่ย นี่เลยครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้มันจะเป็นหาเงินฟรี มันจะน่าจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลหิมะซานต้าอะไรแบบเนี้ย มันจะหาเงินฟรีครับ ได้เงินจริงครับ ผมลองมาแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูถอนสดๆเลยครับ ไปดูครับ ครับผม ชวนเพื่อนได้แค่2คนเองครับ แต่ผมมี40แล้วครับ ครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ เนี่ย แค่มีหัวใจอ่ะ มีสิทธิ์ในการเล่นเราก็กดเล่นเกมเลยครับ เนี่ยแต่สิทธิ์ผมหมดแล้วครับ ต้องชวนเพื่อน ครับ เวลาแลกเงินเราก็กดตรงแลกเงินตรงนี้ แล้วก็แลกเงินเลย อย่างนี้ครับ ครับ แล้วก็จะสิทธิ์ แล้วก็เราจะได้เงินมาจริงเลยครับ ไปดู เงินจริงๆมันจะเข้าเลย นี่ครับ เนี่ยเข้าแล้วครับ ตอนนั้นผมมีอยู่40ตอนนั้นผมมีอยู่ 0.23 สตางค์ ตอนนี้มี40แล้วครับ หาเงินง่ายๆที่บ้านครับ สุดยอดครับ ผมก็จะทิ้งลิ้งเล่นไว้ที่ใต้ คลิปนะครับ หรือปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอกราบขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ขอบคุณครับ